Defeated.
ปล่อยเข้ามาปล่อยเข้าไป ยัดไปดี
You have defeated an enemy.
เฮ้ย
You has been defeated.
ตายปะ คุมก็เอา ได้ป้อมคุมก็เอา อัด ยัด ยัดไปดี ยัดไปดี เล่นไม่ได้เลยเล่นไม่ได้จริงๆเลย โอเค ผมว่าค่อยๆเล่นตะล่อมตะล่อมไปดีกว่าสวยนะน่ะ
You have
เฮ้ย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับ
ปราบศัตรูให้สิ้น
ก็วันนี้กลับมาเกม ROV นะครับทุกคนไปครับ วันนี้ผมเล่นเป็นตัว Valhein หรือตัวแวนนะครับ ก็ ผมหยิบมาเพราะว่าเอาไว้แบบละลายแท้งฝั่งนู้นไงทุกคนเป็นทาร่ากิลเดอร์นะ สบายผมแหละ แวนนี่คือเราจะออกเป็นสายเซต เวทเลยนะคน
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
เวทหรือกายภาพดี ผมว่าเป็นกายภาพเลยทุกคน แบบน่าจะ เอาเป็นกายภาพแจ่มๆเลยทุกคน นะครับ อันนี้เราผมเซ็ตของไว้ก่อนแป๊บเดียวนะ
ถอยก่อน
เราจะเปลี่ยนเป็นกายภาพ
ซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเคครับเพื่อเราได้ เช็ค skill ก่อนแป๊บนึง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเคครับ เอาเป็นกายภาพเลยแล้วกันทุกคน มา เพราะว่าแวงเขาเปลี่ยนเป็นกายภาพแล้วนะไม่จำผิด เฮ้ยอย่า เอา ออกไปนี่เลย เป็น ไอ้ดาบแดงไปแล้วทุกคน
อย่าเพิ่งชะล่าใจ
เพิ่มความแรงในการโจมตีนะเราไม่ต้องเอาของเอาขวานแต่อย่างใด ตึ๊บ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 โอเคครับ มาทีว่ะ ทาร่าโอ้โหไม่มาหาผมนะไม่เป็นไรผมเอาดาร์ฟไฟเยอะก็ได้ เขาเปิดเขารู้
An ally has been defeated.
แล้ว ปล่อยเขามาปล่อยเขาไป ยัดไปดี
You have defeated an enemy.
เฮ้ย
You have been defeated.
โอ้ ยดาร์กมัน ป่วนไม่ทัน
ถอย
โอเคครับได้อยู่เราได้อยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้แต่เลนโอ้ยเลนบนโดนกด4คนนะ
การล่าเริ่มขึ้นแล้ว
An
โอ้ยคิวเดอร์ จะตายแก๊กดึง ดึงตึงดึงไม่โดนโอ้ย เฮียเราจะซอยเล็งซอยเรื่อยๆนะ ซอยเรื่อยๆเดี๋ยวขึ้นไปช่วยบนแล้ว ฝั่งนู้นมี เอลสูนะระยะไกล
ชาญฉลาด
ผมต้องไปก่อนผมต้องทิ้งบูไปหาเพื่อนก่อน
An enemy has been defeated.
เพื่อนไปเอามังกรตัวนั้น เอลสูก็ได้เอลสูก่อน
An ally has been defeated.
เฮ้ยฟิกออกทุกคน โอ้ พลาดจริงๆ
An enemy has been defeated.
ฝั่งนู้นเป็นสลิมป่าด้วยนะ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
โอเค ลูเมียแถวนี้แหละไม่ไกลไม่ไกล หมดแล้วนี่อันตีอ่ะ โอ้แต่ไม่เราไม่มีบูเล่นเอามาดิ อุ้ย
You have been defeated.
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
โอ้โห ผมโดนคอมโบทุกคน ได้ดีครับ แจ็คนี่คือผมเห็นหลายรอบแล้วดึงไม่โดนนะทุกคน โซ่เขาสั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เฮ้ยแต่เลสผมจะไปแล้วเนี่ย
กำลังไป
แพนด้ารู้ไหมเนี่ย
ฝากดูบัฟแดงให้ที
ว่าไปไหมเนี่ย นะ
ศัตรูเลยแนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เกือบผมบอก แล้วบัฟแดงเกือบไป
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเค ผมต้องขอป่าก่อนนะถ้าเกิดว่าบอลไฮไม่มีตังเล่น
An ally has been defeated.
ไม่มี skill เล่นก็ ของไม่มาก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะทุกคน ครับ อันนี้ก็ลงกระวานเก่งจังเลย อิลูเมียน่ะหลายรอบแล้ว ขอบุกก่อนได้ปะล่ะ
ถอย
เลนบนเราจะโดนนะทุกคน โอเคตรงนี้แป๊บหนึ่ง โอเคครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ลูเมียหลายรอบอ่ะ ลูดลูด
An ally has been defeated.
สวย
An enemy has been defeated.
โอเคครับ เราไม่สนกลางไม่สนบนไม่สน ไหนเราสนกลางไม่ใช่ดิ
Your tower has been destroyed.
เราจะเอาป้อมกลางนะทุกคนเพราะว่าป้อมล่างเราแหกไปแล้วนะ
ความเร็วอย่างเดียว
โอเคครับ
Your team has destroyed a tower.
เอลสูบมันวางแถบไว้ตรงนี้เหมือนจะเช็คนะ โอ้แต่เลนล่างเอาไปนู่นแล้ววะทุกคน แพนด้าก็ทำการอยู่ครับ อ๋อนึกว่าจะเดินเลยแถบ
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
มาเดทาร่าใส่ได้เปล่า เฮ้ยมันใส่จริง โอ้ยมันใส่ จริง
You have been defeated.
โอ้มันเอากระโดดผมจริงทุกคน
ไม่ทัน ได้ตั้งตัวเลย
เนี่ยมันชอบ เอาไอ้คิ้วมาตลอดโดนตลอดเลยทาร่าเนี่ย อ๋อแล้วครับผมเลนบนไม่น่ารอดแจ็คดึงไม่โดนดูดไปเบ้าๆอย่างนี้
Team has destroyed a tower. An ally has
5 รุม 1ไปดิ
ถอย
แจมแจม
Enemy ultimate.
ถอย
โอ้
ใจเย็นนะ เงินเราตามอยู่ไม่เยอะ
ปรับตัวและก้าว
แก๊กเราดึงไม่โดนก็เท่านั้นนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทุกคน เพราะว่าแก๊กมันต้องดึงให้โดนไงเพื่อล่าอีกฝ่ายมาฆ่านะ
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เอาละครับผมเลนบนเราแห่ไปหลายจุดแล้วนะแล้วทำไมมันตามจุดผมเนี่ยฮัลโหล
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คือผมต้องเข้าของก่อนนะ เอ
Your team has destroyed a tower.
อ โอเค
An ally has been defeated.
รวมตัว
Your tower has been destroyed.
ตายปะ
Shut down.
ผมก็เอา ได้ป้อมคุ้มก็เอาใช่ไหม ตั้งเขา ฟาร์มมารวม
พร้อม
โอ้โห สั่งแล้วครับผมเริ่มทำการสั่งผมแล้วนะ
รวมตัว
ได้จ้ารวมได้จ้ารวมนั่นแหละรวม
ได้เวลาล่าเหยื่อตัวใหญ่
ดึงดิ เฮ้ย โอ้โห เหนื่อย
Trying to run away.
ตัน ยัด
รวมตัว
You have defeated an enemy.
ดึงมาดิแก๊กดึงมาตึงๆ
ทายสิว่าใครกำลังมา
ผมก็รอให้แก๊กเขาดึงอยู่เนี่ย โอ้โห วีล่า
Enemy ultimate.
เออ
An enemy has been defeated.
สวย โอ้ยเกือบตาย เทลมันดึงโดนนะทุกคนเมื่อกี้ ไอ้ยิงโดนถ้าเทลยิงไม่โดนน่าจะตายนะผมอะ ไม่น่ารอด ตีไวเพิ่ม
Your tower has been destroyed.
บูยังอยู่ไหม
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
โอเคแพนด้านี้ได้ไหมเนี่ย
ช่วยดู
ทำไมแก๊กเราไปนู่น เยอะอ่ะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ลอยไปเลย
มา โอ้โรเมลอยู่ว่ะทุกคน เดินมาเดินมาแจ็คน่าจะตายนะถ้าโดน เข้าไม่ได้จริงๆว่ะทุกคน
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
โอ้โห
Ally has been defeated.
เฮ้ยโดนเฉยเว้ย
Shut down.
โอ้ยปลาหอกโดนเฉย สลิมโอ้ย คือคิดว่าพ้นแล้วนะ
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
เฮ้ยมันสี่ตัวเองสวย เออ ดูดโดนในรอบ9 นาที
Defeated. Your tower has been destroyed.
โอ้
An ally has been defeated.
ดึงมา สวย
ถอย
เออ
Has been defeated.
เอาอองงี้แจ็คชอบบอกเลยใช่ไหม สลิมนะเอาดาร์กนะผมได้นะ เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อน เมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่ล่างไงทุกคน เขาเปิดจริงนะเขาเปิด Dark Slayer จริงนะ
Slayer ให้ที
โอเคครับ คราวนี้ของเราเริ่มมีแล้วเริ่มแรงแล้วทุกคน โอเค ผมบอกเลยผมรูดไม่ยั้งอ่ะ มาครับ
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
ดัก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 เอาดิเอาดิ ยัดไปดิ ยัดไปดิ แจมแจมไม่นู่น้อย ฝันดีครับ เดี๋ยว ไอทาร่าเทลไอทาร่าเทลต้องกันเทลนะ
รวมตัว
An enemy has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตัน
Double kill.
เพื่อนโดนว่ะโอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับเราได้เป็นนี่แล้วนะ เอาเป็นคีต่อรัวๆ
รวมตัว
มันอยู่บนนะเดี๋ยวสุ
ถอย
วางแถบอะไรอย่างงี้วะ โอ้แล้วเพื่
จงสู้
อนเราก็จะกระจายกันนะทุกคน
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ผมจะเอามังกรไม่ได้นะ อะไรสกิดเหรอ โอเคครับ ดึงมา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  โอ้โห ต้องให้สอนเล่นแก๊กไหมนี่เพื่อน ดึงมาดึงมาไหม
An ally has been defeated.
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
เอ้ยดึงมา สวย โอ้ยจะตายจะตายจะตาย เอ้ยออกไม่ทันว่ะ
มึนละสิ
ล่างโดนนะ
ถอย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย แล้วทำไมวีล่าไม่กด หัวใจส่งอ่ะโอ้โห
You have been defeated. Enemy double kill.
วีล่าควรช่วยผมกดหัวใจส่งนะ
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
An ally has been defeated.
โอ้โห เดินหนีแล้วเดินจากไปด้วย โอ้ เจอแบบนี้กุ้มใจจริงๆเลยครับเพื่อน อะไรเขาพิมพ์อะไรจ้าเห็นแล้วนี่ คืออะไรไม่รู้นะครับ หรือว่าเขาได้ยินเราพูด
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
กลางแหก
รวมกันเรา อยู่
Your tower has been destroyed.
รวมตัว
Your tower has been destroyed.
ถอย
ไม่ได้เล่นไม่ได้เลยเล่นไม่ได้จริงๆเลยโอเค
Onslaught.
ผมว่าค่อยๆเล่นตะล่อมตะล่อมไปดีกว่าสวยนะ
ถอย
You have defeated an enemy.
เอสูอยู่กลางเอสูกลางเอสูกลาง
รวมตัว
เอสูไปลงไปล่างนะ
รวมตัว
ดึงมาดึงมา
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
สวย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Bloodbath.
มาดักมาดักมาดัก
รวมตัว ระวัง Dark Slayer ให้ที
ดักกันหน่อยดักกันหน่อยดักกันหน่อย ดักกันหน่อยดีเพื่อน โอ้ไม่มีใคร
ทายสิว่าใครกำลังมา
กิวเดอร์มันอยู่
เคลียร์ creep เลนมังกรที
โอ้โห โอเคดูเมียนเปิดตี คือเมื่อกี้มันเปิดเช็คไงนี่แล้วนี่น่าจะเอาได้มั้ง ทำไมวะท่านไหนท่านไหนท่านเนาะ โอ้รู้อย่างนี้
Dark Slayer
ได้เวลาล่าเหยื่อตัวใหญ่
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Dominating.
โอ้ย
An ally has been defeated.
ถอย
You have been defeated.
โดนทาร่าเข้าไปโดนสวยดิ
An enemy has been defeated.
เอ อ เอ้ยเอาบนก่อนเอาบนก่อน
ป้อมในของเราถูกโจมตี เคลียร์ creep เลนมังกรที
แตกวะนะ โอ้โหพื้นแตกจริงแตกจริงพื้นอะ เราเป็น เป็น ขวานดีกว่าทุกคนสโลไปด้วย
จงสู้อย่างชาญฉลาด
เรามีนี่แล้วใส่เราเอาเป็นกันเวทแทนนะทุกคนเพราะว่าเราโดนกิลเดอร์นะไม่ไหวจริงกิลเดอร์
รวมกันเราอยู่
อ๋อกัน สถานะนะทุกคนรองเท้า โดด ชนะเราโดดไปแล้วนี่ว่า อย่าไล่อย่าไล่เยอะ ตาสวย
Legendary!
โอเคได้อยู่ได้อยู่ เอาตัวเอาเลส กลางสามโอเค ไม่ได้เพื่อนถอยมา ช่วยรับอยู่ เฮ้ยไม่น่ารับตีมันเลยโอ้ย
ไม่ทัน
โอ้รับตีมันโอ้ยโดดสวยนะสวยดิดูสาม แจม
ถอย
ถอยอะไร
รวมตัว
ถอยอย่างเดียวเลยให้ไม่ดูเพื่อนเลยโอ้โหสองตัวบวกทาร่าเนี่ย ดึงกลับมาอย่าไปคีปโอ้โหแก๊กคีปมาทุกคน ดึงกลับมา
Your team has destroyed a tower.
ได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อมแน่ๆ
รวมตัว
เรามีเทลอยู่นะครับผมทุกคนฟรีสปอร์ตอยู่ เมื่อเราเข้าไม่สุดนะทุกคน เคลียร์เขาเคลียร์หมดแล้วนะ ถ้าผมว่าเข้าสุดเนี่ยคือมีสิทธิ์ได้ป้อมสูงเลยนะ
โจมตีศัตรูเลย
ฤดูการล่าเริ่มขึ้นแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวผม ตัว
Your team has destroyed a tower.
ลูเมียนติคือเช็คเอาได้หรือเปล่านะ
Your team has destroyed a tower.
โอ เคครับ ไปครับ ชิ้นของเรา ไม่เอานะทุกคน เอาเป็นนี่แทนนะครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อย่าปักหวาดเยอะไอ้หนู ซูมอยู่นั่นแหละซูมอยู่นั่นแหละ
ช่วยดู
Double kill.
เทวนา
สวยนะสวยนะ เขาไม่เอาเราเอาต่อได้เนี่ย เขาไม่เอาเราต่อ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยโดดเฉยวะ สวยโอเคครับ
ล่าเหยื่อตัวใหญ่
แจมแจม โอ้โหแพนด้าแบกมากเกมนี้ทุกคน
Kill.
โอเคครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยม
Aced.
จบแล้วนะทุกคนมา ก็ ประมาณนี้
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
คือแจมแจม ยังไงก็ชนะนะทุกคนการันตีแล้ว ไปครับจบป้อมจบบ้านไม่เหลือ โอ้โห Valhein ป่าทุกคน
Victory!
ครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน Valhein ป่าก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับผมในแรง แต่ก็อย่าลืมว่าอาจจะโดนว่ากันได้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.